ผมลากมาจุดที่สองครับเป็นจุด B แล้วผมก็กดที่ตัว B นะครับ ตอนนี้เราได้ mark จุดตัว A กับตัว B แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาเลื่อนเร็วเนี่ย เราก็จะมาปรับที่ speed ตัวนี้นะครับ กด play รางสไลด์เนี่ยจะเลื่อนแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานตัวรางสไลด์ Zeapon Micro ทู Plus นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปสอนใช้งานแอปพลิเคชัน บอกก่อนเลยว่าตัวแอปพลิเคชันของ Zeapon นะครับ ใช้งานไม่ยากครับ มีทั้งใช้แบบโหมดธรรมดา แบบ mark จุด แล้วก็แบบ Time Lapse นะครับ มีทั้งโหมด เอ ไอ ด้วย ค่อนข้างที่จะหลายโหมดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราจะดูในโหมดการบังคับแบบธรรมดา mark จุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้สายที่จะมาต่อเข้ากับตัวรางสไลด์เนี่ยกับตัวกล้องนะครับ ผมยังไม่ได้มานะ เพราะฉะนั้นเราจะสอนเท่าที่เอ่อเราใช้งานของมันได้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้งาน control ผ่านตัวแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะ ตัวแอปพลิเคชันที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็คือตัว Zeapon Lab นะครับ เราสามารถที่จะ search หาแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ตัวรางสไลด์ ตัวนี้นะครับจะมีสัญญาณบลูทูธขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเกิดเราต้องการเชื่อมต่อเราก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดตัว done แบบนี้ออกไปครับ มันจะเข้าสู่หน้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานแบบธรรมดานะครับ จอยสติ๊กเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะสั่งเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาได้ครับ แล้วก็การปรับความเร็วนะครับ ให้เรามากดที่ตัวรางสไลด์นะครับ ก็เป็นสามขีดนะถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้มันเร็วสุดเนี่ย เราก็สามารถกดให้ไฟติดทั้งสามจุดแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเลื่อนตรง speed ตรงนี้ได้นะครับ ใช้จอยสติ๊กเนี่ยเราจะปรับความเร็วได้ที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้เราต้องการให้เขาเลื่อนซ้าย หรือว่าเลื่อนขวานะครับ แบบนี้ แนะนำนะครับให้กดเป็นความเร็วสูงสุดไว้ได้เลย เพราะว่าจอยสติ๊กตัวนี้มันสามารถที่จะกดได้เหมือนคันเร่งนะครับ ถ้าเกิดเรากดไปสุดเนี่ยก็คือความเร็วสูงสุดของเขา แล้วถ้าเกิดเรากดนิดเดียว นะครับ ตัวรางสไลด์เนี่ยจะค่อยๆช้าลงเหมือนคันเร่งรถยนต์ครับ ถ้าเกิดเราเหยียบมิดนะครับ ตัวรางสไลด์เนี่ยก็จะไปสุดเลย เร็วสุดเลย แต่ถ้าเกิดเราเหยียบนิดเดียวครับ แบบนี้รางสไลด์ก็จะค่อยๆขยับช้าลงเรื่อยๆครับ วิธีการใช้งานจอยสติ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็วิธีการ mark จุดนะครับ ไม่ยากเลย ด้านบนนะครับจะมี waypoint อยู่ ให้เราทำการเลื่อนจุด A กับจุด B ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งจุด mark ได้ถึง หก จุดนะครับ A B C D E F นะครับ สมมุติว่าผมได้โหมดที่หนึ่งแล้วครับ ผมกดไปที่ตัว A ผมลากมาจุดที่สองครับ เป็นจุด B แล้วผมก็กดที่ตัว B นะครับ ตอนนี้เราได้ mark จุดตัว A กับตัว B แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เวลาที่รางสไลด์เนี่ยจะทำการเลื่อนนะครับ ก็คือ หกจุดสองห้า วินาทีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาเลื่อนเร็วเนี่ย เราก็จะมาปรับที่ speed ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลื่อนเร็วแบบนี้นะครับ อันนี้คือความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ จุดแปดแปด วินาทีนะครับสำหรับการ mark จุด หนึ่งจุดสอง นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางในการสไลด์นะครับ ถ้าเกิดเรา speed น้อยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีตัววินาทีบอกด้วยว่า ตอนนี้ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วระดับนี้ ตัวรางสไลด์เนี่ยจะเลื่อนจากจุด A มาจุด B ที่ความเร็วกี่วินาทีนะครับ แบบนี้นะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะ ใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดแปดแปด วินะ คราวนี้ครับให้เรามากดตรงนี้ครับ กด play รางสไลด์เนี่ยจะเลื่อนแล้วครับ จากจุด A มาจุด B นะครับ แล้วก็จะหยุด อันนี้คือการเล่นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกดเล่นทีก็จะเลื่อนจากจุด B มาจุด A นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเล่นแบบวนลูปนะครับ มันจะมีลูกศรแบบนี้ เรากดไปให้มันขึ้นสีฟ้าครับ แล้วก็เขาจะทำการเล่นแบบวนลูปให้เราแบบนี้เลยครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ เพราะว่าพวกตัวสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดูแล้วก็เข้าใจได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดต้องการหยุดเราก็มากดตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็คือการ mark จุด A จุด B แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะยกเลิกการ mark จุดนะครับ ให้เรากด reset ตรงนี้เลย ไอตัวปุ่ม mark ที่เราได้ mark ไปเมื่อกี้จะหายไปหมดนะครับ แล้วก็ตัวรางสไลด์เนี่ยจะกลับไปอยู่ตำแหน่งสุดท้ายที่เราได้ตั้ง mark นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะตั้ง mark หลายจุดเราก็สามารถตั้งได้เลย อันนี้คือผม mark สี่จุดนะครับ แล้วก็ความเร็วคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การเดินทางของเขาทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ สิบจุดเก้าสอง วินะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมากด play เรียบร้อยครับ เขาก็จะทำงานตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับ สามารถที่จะ mark ได้ถึง หก จุดนะ ในระหว่างที่เล่นนะครับ เราสามารถเลื่อนปรับระดับความเร็วได้ในระหว่างการ mark จุดนะครับนี่ เราสามารถที่จะปรับให้เขาวิ่งเร็ว หรือว่าวิ่งช้าได้แบบนี้เลยครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการหยุดนะครับ เราก็กดหยุดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด reset ที่ด้านบนครับ แบบนี้ตัว waypoint ก็จะหายไป แล้วก็ตัวรางสไลด์เนี่ยก็จะกลับมาอยู่ณตำแหน่งสุดท้ายที่เขาโดนเลื่อนไปนะครับ ต่อไปนะครับที่เพื่อนๆเห็นเป็น pan and tilt ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้กับตัวหัว pan แล้วก็หัว tilt ของตัว Zeapon นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ตัว pan แล้วก็ tilt ด้วยนะครับ เราก็ซื้อไอตัวมอเตอร์ตรงนั้นน่ะมาติดเพิ่มนะครับ แล้วคราวนี้พอมาลิงก์บลูทูธกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะสั่ง pan tilt ได้นะครับ อันนี้ผมรอของมาอยู่นะ ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อไอตัว pan tilt ของตัว Zeapon นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายล็อกแบบนี้นะ มันจะใช้ได้แค่ตัวสไลด์แบบนี้ครับ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานตัว Time Lapse นะครับ ให้เรากดมาที่สี่เหลี่ยมด้านขวามือนะครับแบบนี้พอกดมานะครับ มันจะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกเล่นแบบเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก Time Lapse Stop Motion สามร้อยหกสิบ องศาอะไรต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานพวกนี้ อันดับแรกคือเราต้อง mark จุด A จุด B ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ mark จุด A จุด B เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าไปเซตค่าพวกเวลาแล้วก็รูปภาพได้นะ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่เซตตรงนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปเซตพวกเวลาของ Time Lapse ได้นะครับ ผม mark จุด A กับจุด B เรียบร้อยครับ ผมมากดที่สี่เหลี่ยมขวามือตรงนี้ครับ ขึ้นมา อันนี้ผมจะใช้เป็นโหมด Time Lapse แบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราก็สามารถที่จะตั้งพวก Photo ได้นะครับ Frame Rate แล้วก็ Time นะครับ Play Time ก็เราก็สามารถที่จะปรับพวก Speed ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าแบบนี้ได้หมดทุกโหมดเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ผมไม่มีสายตัวนี้นะ ก็เลยไม่สามารถที่จะสอนใช้งานตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมรอสายมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้โหมด Time Lapse กันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งาน Control ตัวรางสไลด์ Micro ทู Plus นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันค่อนข้างที่จะง่ายอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเลยนะครับ ก็คลิปหน้าเราจะมี gadget หรือว่าเทคนิคอะไรดีๆ แบบนี้ในการใช้งานตัวรางสไลด์นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนี่ติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ